สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาชมพระหลวงพ่อโบ้ยกัน อีกสององค์นะครับ อีกสององค์ก็คือเป็นพิมพ์ ปรกโพนะครับ เป็นพิมพ์ปรกโพ กับพิมพ์ขุนแผนจักรนารายณ์ นี่ครับ เนี่ย ปรกโพขุนแผนจักรนารายณ์ นะครับ สององค์ขุนแผนจักรนารายณ์เนี่ยเป็นเนื้อแก่เงินนะครับเป็นเนื้อผสมแต่แก่เงิน ส่วน ปรกโพเนี่ยเป็นเนื้อทองเหลือง แล้วก็ แก่ทอง แก่ทองคำนะครับแก่ทองคำคือหลวงพ่อโบ้ยเนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปคลิปที่แล้วว่าเป็นพระที่เป็นเนื้อผสมนะครับเป็นเนื้อผสม ก็ จะมี ทั้งแก่เงินแก่ทองแก่ทองแดงนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองแต่แก่เงินนะครับองค์เนี้ยเป็นหลวงพ่อโบ้ยเนื้อทองเหลืองแต่แก่เงิน ส่วนองค์ พิมพ์ ปกโพนะครับก็เป็นแก่ทองนะครับแก่ทองคำนะครับเนี่ยจะเห็นเป็นทองคำเลยอยู่ข้างในนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นทองคำ นะครับ เป็นทองคำ อ่าคราวนี้ก็จะมาดูทีละองค์นะครับทีละองค์ทีทีละพิมพ์กัน อันนี้เป็นพิมพ์ปรกโพนะครับปรกโพเนี่ยจะมีสองพิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก นะครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กบางคนก็พิมพ์ใหญ่แยกไปอีกเป็นพิมพ์ใหญ่ A พิมพ์ใหญ่ B นะครับ ถ้าแยกจากนั้นก็องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่ B นะครับเพราะว่า จะ ไม่คมนะครับพิมพ์ใหญ่ A ก็จะคมคม นะครับคมคมตรงนี้ก็จะมีแค่สองชั้น ส่วนพิมพ์ใหญ่ B ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับพิมพ์จะเป็นอย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างจะไม่คมหน่อยครับพิมพ์จะตื้นๆแล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะมี ติ่งมาถ้าพิมพ์ใหญ่ A เนี่ยก็จะคมอะครับ คือผ้าคมเขาก็เลยแยกเป็นแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็พิมพ์เดียวกันนะครับน่าจะเป็นการถอดพิมพ์มากกว่า นะครับ น่าจะเป็นการถอดพิมพ์มากกว่า อันนี้ก็คือพระมเหสวน พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ปกโพใหญ่พระมเหสวนเนี่ย เป็นที่นิยมมามีประมาณห้าพิมพ์นะครับ มีพิมพ์ พิมพ์มเหสวน พระหลวงพ่อโบ้ยนะครับหลวงพ่อโบ้ยผมพูดก็พูดผิดไป พระหลวงพ่อโบ้ยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมี พิมพ์ ที่นิยมประมาณห้าพิมพ์นะครับมีพิมพ์มเหสวนพิมพ์ปกโพพิมพ์ขุนแผนจักรนารายณ์ พิมพ์พิมพ์นางกวัก และก็พิมพ์สมเด็จจิ๋วนะครับประมาณนี้ครับที่ ราคาแพงๆคนก็เล่นพิมพ์พวกนี้กันนะครับ อันนี้พิมพ์ปกโพนะครับ วิธีการดูก็ดูเหมือนพระหล่อทั่วไป ธรรมดานะครับ หล่อพวกเหมือนพระหล่อทั่วไปธรรมดาองค์นี้จะเห็นได้ว่ามีคราบสนิมสีน้ำตาลเนี่ยจับขึ้นตามผิวแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้ครับเขาจะคราวนี้วิธีการทำพูดถึงวิธีการทำเพราะว่าพระแท้เนี่ยส่วนมากพระหล่อเนี่ยส่วนมากพวกเราซึ่งเป็นสมาชิกชอบ ชมพระหล่อเนี่ยส่วนมากก็จะรู้แล้วว่าวิธีการดูพระหล่อดูยังไงนะครับ ก็ดูอย่างเงี้ยนะครับผิวพระเป็น ไม่เรียบตึงนะครับ เรียบตึงในทีแต่ว่าก็ต้องมีรอยนะครับมีรอยผิวไฟรอย อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพุนๆบ้าง นะครับ คราวนี้พระหลวงพ่อโบ้ยเนี่ยเวลาทำเนี่ยเขาจะมีสองหน้านะครับมีสองหน้าก็จะเห็นรอยประกบเห็นไหมครับเนี่ยเห็นรอยประกบเป็นแนวๆนะครับ เนี่ยตั้งแต่นี่เลยนะครับเห็นรอยประกบจะเป็นเส้นมาแล้วก็เอาระบายแต่งตอน ตอนถอดพิมพ์มาแล้วนะครับ ให้ชัดๆกว่านี้อีกหน่อย นะครับเนี่ยเป็นเส้นเนี่ยนี่คือรอยประกบนะครับนี่คือรอยประกบ ของวิธีการทำ นะครับ เนี่ยรอบเลยนะครับรอบพระเลยนะครับ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะครับด้านบน ก็จะมีรอยตะไบเก่าๆ นี่ให้ดูใหม่นะครับเพราะว่าพระนี่ก็เดี๋ยวก็ต้อง ให้โฟกัสดีๆอ่าถอยโฟกัสไป ให้เห็นความคมชัด เนี่ยก็จะมีรอยตะไบนะครับ เนี่ยส่วนไอ้คมๆเนี่ยก็คือรอยที่เขาประกบกันเห็นไหมครับเนี่ยคมๆคมๆพอนิ้วออกมาก็จะไม่ค่อยเห็นต้องเอานิ้วเข้าไป บังใกล้ๆนี่นี่นี่เห็นไหมครับ เป็นเส้น คมๆเนี่ยเป็นเส้นเป็นแนวเป็นแนวเป็นเส้นแนวๆแล้วก็มีรอยตะไบอันนี้คือการประกบกันนะครับ ของพระนะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นด้านล่าง เนี่ยนะครับก็เห็นรอยประกบแล้วก็รอยเก็บงานก็คือตะไบนะครับ อ่าตะไบนอกจากนั้นก็น่าจะมีรอยสลากนะครับ เนี่ยรอยแตกของเบ้าน้ำทองแตกของเบ้าเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับก็ทำให้เป็นพระดูง่ายต้องรอยรอยต้องเป็นคมๆนะครับเป็นธรรมชาติ นะครับผิวพระก็จะขุ่นๆอย่างนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของผิวไฟ ผิวไฟแล้วก็อันนี้สีน้ำตาลคือคราบสนิมคราวนี้เนื้อองค์นี้เนี่ย นะครับแก่ทองมากนะครับแก่ทองมากผมชอบเก็บพระคือพระเมื่อก่อนนี้ก็ไม่แพงนะครับไม่แพง ก็เก็บง่ายนี่ครับเห็นเห็นเห็นไหมครับ นี่นี่นี่น้ำทองนะครับน้ำทองอยู่ในเนื้อพระนี่ครับเป็นทองเลยนะครับเนี่ย เนี่ยออกสีเหลือง อลามเลยนะครับนี่ นะครับ นี่เป็นน้ำทองเลยนะครับ เนี่ยด้านในเนี่ย นะครับ ให้ดูขยายนิดหนึ่งใช่ นี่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 นะครับ เห็นน้ำทองเลยนะครับนี่เป็นน้ำทอง อยู่ตามผิวพระ ทำเนี่ยเหลืองๆออกมาเนี่ยเหลืองๆเนี่ย เป็นทองเลยนะครับเนี่ยเป็นทองเลยนะครับ จะไม่เหลืองเหมือนเนื้อทั่วทั่วไปนะครับอันนี้เป็นทองเลย นี่เป็นทองเลยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นบ่อตรงนี้ก็ บ่อยันตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับแล้วก็องค์นี้เนื้อแก่ทองเห็นทองได้ชัดเจนมากนะครับ อ่าเดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งนะครับ เรียกว่าขุนแผนจักรนารายณ์นะครับขุนแผนจักรนารายณ์มาดูองค์นี้กันนะครับ ขุนแผนจักรนารายณ์เนี่ย เขาจะมีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ เขาก็จะแยกอีกนะครับพิมพ์ใหญ่ ใหญ่อะไรใหญ่ A ใหญ่ B อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ ผมก็เอาว่าเป็นพิมพ์ใหญ่กันแล้วกันนะครับ ลักษณะการดูนะครับขุนแผนเนี่ยนะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่ข้างบนก่อนนะครับเนี่ยตรงเนี้ย กระตรงซุ้มกระจังหน้าเนี่ยเขาจะติดกันนะครับสอง สอง สองซุ้มเนี่ยนะครับหนึ่ง สองเนี่ยที่มีห้าเมตรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะข้างบน ที่สองกับที่สามเนี่ยติดกันส่วนมากจะติดกันบางองค์เนี่ยเห็นตรงนี้ที่ติดติดกันด้วยนะครับ ลักษณะตรงนี้เนี่ยจะคล้ายๆเป็นเม็ดถั่วนะครับเป็นเนื้อนูนขึ้นมานะครับกระจังซุ้มกระจังตรงนี้นะครับ ส่วนเม็ดนี้เนี่ย องค์นี้เนี่ยเป็น เนื้อเขาจะทองเหลืองแก่เงินเพราะฉะนั้นเนื้อก็จะผสมกันไม่ค่อยดี ก็ทำให้ ยุบลงไปเป็นรอยแต่ก็เป็นผ้าที่ เนื้ออย่างนี้ทำให้ดูง่ายนะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมองมองดูก็บางองค์เนี่ยเหมือนรอเรือใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยซุ้มตรงนี้จะสูงๆใหญ่ๆ นะครับ ตรงนี้ก็จะติดกัน นะครับ จะมีบ่อตรงนี้นะครับ แทบทุกองค์นะครับมีบ่อตรงนี้ มีเนื้อ มีเนื้อเกินตรงนี้นะครับ มีเนื้อเกินตรงนี้พระก็จะมีลำคอ ครับ จะเห็นเส้นสังคติอย่างชัดเจนนะครับแทบทุกองค์นะครับเห็นแทบทุกองค์ตรงนี้จะเป็นบ่อแทบทุกองค์ตรงนี้จะมีเนื้อล้นๆแทบทุกองค์นะครับ ลักษณะของตักเนี่ยจะเป็นเงี้ยกลมๆตรงนี้นะครับ กลมๆตรงนี้แล้วก็จะไขว้กันลักษณะนี้นะครับคือเขาจะคล้ายๆจะทำให้ให้เป็นเลขแปดนะครับตรงนี้ส่วนมากแทบทุกองค์จะเป็นบ่อแต่องค์นี้ไม่ไม่เป็นบ่อเพราะว่าอีปลายเนี่ยมันจะไม่โค้งเข้ามาแต่ตรงนี้จะต้องลึกต้องต้องต้องบุ๋มลงไปนะครับ เส้นอ่าตรงนี้จะต้องมักจะมีเนื้อเกินนะครับ มักจะมีเนื้อเกิน ลักษณะของตรงนี้จะต้องมักจะติดกันนะครับเห็นจะแทบทุกองค์นะครับติดกันนะตรงนี้เนื้อล้นตรงนี้จะมักจะติดกันนะครับทุกองค์ นะครับ อันนี้คือขุนแผนจักรนารายณ์ ด้านหลังด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็จะรูปจักรนารายณ์เนี่ยก็จะเยื้องๆมาทางขวานะครับเยื้องมาทางขวาตรงนี้มักจะเป็นรอยบุ๋มแทบทุกองค์นะครับทุกองค์เลยเห็นทุกองค์เลยนะครับใบนี้จะใหญ่ๆหน่อย นะครับใบนี้จะใหญ่ๆหน่อย นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ พิมพ์เขานะครับ ต่อไปวิธีการทำเนี่ยเห็นไหมครับ ที่บอกว่า เขาเนี่ยจะ เป็นบล็อกประกบนะครับ จะเห็นว่า ร่องรอยการประกบ เห็นไหมครับ ขุนแผนจักรนารายณ์เนี่ยประกบแล้วก็พอออกออกมาแล้วเขาก็จะตะไบแทงตะไบถูนะครับ ตะไบถู เนี่ย ขุนแผน พระหลวงพ่อโบยเนี่ยจะต้อง บางนะครับ พระหลวงพ่อโบยเนี่ยส่วนมากจะจะบางนะครับบล็อกประกบจะเห็นส่วนมากบาง ถ้าบางแล้วเนี่ยโอกาสแท้จะสูงนะครับ เอ่อ เนี่ยครับ มีรอยตะไบรอบองค์เลย ตรงนี้น่าจะเป็นรอยน้ำทองเข้า นะครับพอหนาหน่อย เวลาทำเนี่ยขุนแผนเนี่ยเขาจะทำ เอ่อเอามาต่อๆกันนะครับ เอาหุ่นเทียนเนี่ยมาต่อๆกันแล้วเททีเดียว ต้องจับอย่างนี้ครับถึงจะมองดูชัด เห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอยประกบเนี่ยบางๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวจะเห็นเห็นสัน เนี่ยครับ เป็นรอยบางๆเป็นรอยประกบกันแล้วเขาก็ แทงตะไบลบ นะครับพระขุนแผนจะต้องบาง เนี่ยจะเห็นรอยประกบเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นรอยประกบเลย นะครับเนี่ยเป็นคมๆเนี่ยเห็นรอยประกบเลย เห็นไหมครับ รอยประกบกัน ของหน้ากับหลังเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ และผิวพระเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นย่นย่นยับยุยี่เนี่ย นะครับ ก็ ก็ก็ค่อนข้างจะทำให้ ดูง่ายนะครับค่อนข้างจะทำให้ดูง่ายเห็นไหมครับ เป็นรอยยับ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 เป็นคลื่นเนื่องจากการผสมเนื้อ โลหะจะไม่ค่อยเข้ากันดีเนื่องจากไฟหรืออะไรละสมัย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรอยของเขานะครับรอย หลายองค์เห็นอย่างนี้นะครับดูในหนังสือดูในเว็บต่างๆนะครับก็จะเป็นรอยของเขาเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกอะไรพิมพ์ใหญ่ B นะครับก็จะมี ตรงเนี้ย นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะดูอย่าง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 ที่ที่บอกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปคือ คือจะต้องดูตำหนิเนี่ยมีบ่อตรงนี้ตรงนี้มี เนื้อเกินตรงนี้มีเนื้อล้นล้นล้นนะครับมีลำคอ ตรงนี้จะติดกันนะครับเอ่อตรงนี้จะติดกันนะครับตรงนี้คล้ายๆเป็นฝักถั่วจะนูนขึ้นมาสองอันอย่างนี้นะครับและเม็ดเม็ดเนี้ยจริงๆแล้วจะเอ่อเห็นหลายองค์แล้วคล้ายๆเป็น ติดกันนูนขึ้นมาแต่องค์นี้ไม่ มันเนื้อยุบลงไปนะครับ เนี่ยเนื้อยุบลงไปอันนี้เป็น ขุนแผนจากนารายณ์อันนี้เป็นเนื้อ ทองเหลืองแต่แก่เงินนะครับข้างหลังเนี่ยดูแก่เงินนะครับขาวๆซีดๆนะข้างหน้าจะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ ก็เป็นเนื้อผสมพูดง่ายๆนะครับหลวงพ่อโบยเนี่ยเป็นเนื้อผสมผสม ครับ โอเค ครับปกโพปกโพอันนี้แก่ทอง นะครับ ปกโพอันนี้แก่ทอง เนี่ยเป็นรอยประกบเห็นไหมครับ เนี่ย รอยประกบเนี่ยชัดเจนนะครับเป็นเส้นรอยประกบ ให้ดูกันเนี่ยครับเป็นรอยประกบนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ จากนารายณ์องค์ซ้ายมือนี่ปกโพ องค์ขวามือ พระจะบางๆนะครับแต่ปกโพนี่หนานิดนึงแต่ว่าก็เป็นลักษณะของพิมพ์เขาเป็นอย่างนี้นะครับ ปกโพเนี่ย โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ